English for Students Book three Lesson ten บทที่ สิบ Lesson ten บทที่ สิบ Nurse นางพยาบาล Nurse นางพยาบาล Doctor แพทย์ Doctor แพทย์ Gardener คนสวน Gardener คนสวน Shopkeeper เจ้าของร้านค้า Shopkeeper เจ้าของร้านค้า Policeman ตำรวจ Policeman ตำรวจ Soldier ทหาร Soldier ทหาร Singer นักร้อง Singer นักร้อง Dancer นักเต้นรำ Dancer นักเต้นรำ Postman บุรุษไปรษณีย์ Postman บุรุษไปรษณีย์ Police Station สถานีตำรวจ Police Station สถานีตำรวจ Post Office ที่ทำการไปรษณีย์ Post Office ที่ทำการไปรษณีย์ Work ทำงานงาน Work ทำงานงาน Hospital โรงพยาบาล Hospital โรงพยาบาล Farmer ชาวนา Farmer ชาวนา Cook คนปรุงอาหาร Cook คนปรุงอาหาร Waiter คนเสิร์ฟอาหารชาย Waiter คนเสิร์ฟอาหารชาย Restaurant ภัตตาคาร Restaurant ภัตตาคาร Garden สวน Garden สวน Dig ขุดดิน Dig ขุดดิน Engineer วิศวกร Engineer วิศวกร Factory โรงงาน Factory โรงงาน Fisherman ชาวประมง Fisherman ชาวประมง Housewife แม่บ้าน Housewife แม่บ้าน Fruit seller คนขายผลไม้ Fruit seller คนขายผลไม้ Baker คนทำขนมปัง Baker คนทำขนมปัง Carpenter ช่างไม้ Carpenter ช่างไม้